สวัสดีครับ นี่คือพุทราช็อกโกแลตหรือพุทราจีนนะครับ ลักษณะของเขานะครับ ก็จะ ใบเขาก็จะร่วงนะครับ แล้วก็แตกยอดขึ้นมาใหม่ นะครับ ทำให้เขาเจริญเติบโตขึ้น แล้วเขาจะมีกิ่ง กระโดงขึ้นมานะครับ แล้วก็กิ่งต่างๆ ที่เป็นกิ่ง แล้วก็มีใบเกิดขึ้นนะครับ ลักษณะนะครับเขาก็จะทิ้งใบแล้วก็ แตกยอดขึ้นมาใหม่นะครับอย่างนี้คือยอดเขานะครับ ลักษณะนะครับ อันนี้ ทิ้งใบไปแล้วนะครับ แล้วเขาเดี๋ยวเขาก็จะแตกยอด อันนี้ก็ เหมือนกันนะครับ เขาก็จะทิ้งใบไปแล้ว สักพักหนึ่งนะครับ เขาก็จะแตกยอดขึ้นมา อ่า อันนี้ก็จะแตกยอดขึ้นมานะครับ อันนี้พันหลีนะครับ ครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ